สิไปออยปุ๋ยกล้าซะเด้พี่น้องคะ หลังจากที่มันแล้งบ่ตกนี่เกือบ 2 อาทิตย์เนาะ ข้าวยายธรทั้งหลังก็เหลืองอุ้ยหุยแบบนั้นเลยค่ะพี่น้อง บาดที่นี่ฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกมาเลย เริ่มมีน้ำเจาะแจ๊ะแล้ว ยายธรก็จะมาออยปุ๋ยซะตัวบาดนี้พี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นข้าวกินปุ๋ยแล้วกะสิต้าวกะสิลกไปดำหนตัวพี่น้องค่ะ ไปน้อง ไปหว่านปุ๋ยกล้านำยายธรเลยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้าทำนาปีน่ะ มันก็จะกะเวลาบ่ได้เด้ว่าต้องเท่านั้นมื้อเท่านี้มื้อ ต้องไปหว่านปุ๋ยกล้าเท่านั้นเท่านี้ มันกะไม่ได้ เพราะว่าทำนาปีเราต้องอาศัยฟ้าฝนพี่น้อง คันฝนบ่มาจั่งซี้ เฮาก็ไปหว่านปุ๋ยบ่ได้ ได้แห้งแท้งแล้งปุ๋ยบ่ละลาย ซึ่งเวลาเราตกกล้า เฮ็ดกล้านาปีนี่ มันก็สิไกลสาไกลคลองจั่งซี้นะ มันไม่มีแหล่งน้ำที่จะเอามาใส่ เราก็ต้องรอฝน ชาวนารอฝน คือในเพิ่นว่ามานั่นล่ะค่ะพี่น้อง บ่ตกอยู่นี่ประมาณ ไม่ถึง 2 อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆ เกือบ 2 อาทิตย์ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าพื้นดินแห้ง หญ้าแห้ง ข้าวยายธร กล้ายายธรก็สิเป็นสีเหลืองๆ จักหน่อยค่ะพี่น้อง พอฝนตกมาก็ชัยโยเลยเด้ชาวนาค่ะพี่น้อง อ้าว กลับไปหว่านปุ๋ยซะต่อไปเด้อ หว่านปุ๋ยเพื่อเตรียมพร้อมให้กล้านี่กินปุ๋ย พอกล้ากินปุ๋ยแล้วมันก็จะเขียว มันก็จะเพิ่มในการถอนง่ายพี่น้อง บาดที่นี่เห็นบ่ ถ้าฝนพี่น้อง กล้าของยายธรอยู่นี่ทั้งหมดนี่มีหลายสายพันธุ์เด้ ที่ยายธรหว่านให้ตุ๊เจ้าเบิ่งนี่เนาะ มียืดพม่า ข้าวเหนียวแดงเมืองเลย ข้าวเหนียวกำลืมผัว ข้าวไก่น้อยสีทอง ข้าวมะลิ 105 ข้าวเหนียวกีบเดียว แล้วก็ข้าวผกาลำดวน แล้วก็ข้าวพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อย แล้วก็ กข 22 โอ้ย คือหลายแท้ยายธร หลายอยู่พี่น้อง เฮ็ดตาอ้อจอแอแจะขันไว้เป็นล็อกเป็นล็อกกันไว้นะคะ พี่น้องนี่นะ ข้าวเหนียวบัดนี้คิดว่าหว่านบัดนี้คือสิได้ดำยาวต้าวยาวอยู่ ถ้าฝนมาสม่ำเสมอเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าถ้ากล้าเฮาใหญ่มันบ่มีน้ำ เฮาก็ต้องหาสูบน้ำให้ดำให้ได้ขณะอยู่ที่พื้นที่ คันโชคดีฝนตกมาจั่งซี้ เฮาก็สิได้ดำเทื่อเดียวนี่แล้วไปเลย หลายคนว่า เอา คือเห็นเจ้าดำแล้วเทื่อหนึ่ง ยายธรเจ้าบ่ทันรอเด้พี่น้อง มันมีหลายกษัตริย์เนาะสู มันมีข้าวใหญ่ ข้าวกลาง ข้าวดอเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้พาพี่น้องมาหว่านกล้าแล้วค่ะ